ไทยป่ามาร์เก็ตวันนี้เราได้ budget มาคนละ100
<laughs> ร้านนี้ได้มิชลินไกด์3 ปีซ้อนเลยนี่ Ice Milk Tea ที่เขาบอกว่าเป็น
ไอซ์
No one เห็นไหม
คือโอ้โหใครมาที่เนี่ยประทับใจแน่นอน บินมา 2 ชั่วโมงนิด ๆ ได้มาเหมือนมาอยู่ที่ลอนดอน นึกถึงหนังแฟนตาซีแฮร์รี่พอตเตอร์นี่คือรถบัสที่จะไปร้านหม้อใหญ่รั่ว Pop Mart in Macau ครับ ราคาที่ตกใจว่าถูกที่สุดคือเท่าไหร่
60 เหรียญ
ให้ผมลองอยากกินนะโจ๊กปูใช่ไหม
เนื้อเนียน
เนื้อเนียนกริบ
กลิ่นปูชัดไข่ปูแน่น
ไม่ใช่ว่าอร่อยมาก
อร่อยนะ
เด้งเนื้อเด้งอร่อย
มีทั้งเห็ดหอมหือเป่าฮ้อย
หอยเป่าฮื้อ
ผิดแผน
สามทุ่ม 26
รถรอบสุดท้ายไปแล้ว
ล่าช้า
New gate ด้วย เปลี่ยน gate และล่าช้าเล่นกูแล้ว
พอไปเจอปุ๊บ
จองมาขึ้น Airbus A350 เครื่องใหม่ มาหน้า gate เปลี่ยนเครื่องอีก
ที่รีบตามพี่มาก็คือนี่จะไป terminal ใหม่
ใช่เพราะเราต้องลงรถไฟฟ้า
ต้องทำเวลา กาแฟเฮือกเดียวนะ
3 โมงแล้วใกล้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว
เรา
มันมืดอะ
นี่กูต้อง ไปหาซื้อมาไหมแม่
อะไรห้องน้ำเหรอ
นี่ไงห้องน้ำว่าง
Terminal ใหม่ไฮโซ
Terminal ใหม่ก็เลยต้องมีก็นี่ไงมันก็จะเป็นเหมือนจอ infotainment ที่จะบอกว่าเนี่ยเราอยู่นี่ใช่ไหมห้องน้ำอ่ะอยู่ในระยะ 50 เมตร 70 เมตร 20 เมตรรอบตัวคุณเนี่ยมีว่างอยู่กี่ที่แบ่งเป็นชายหญิงเนี่ยห้องน้ำชายว่าง 7 ที่นะห้องน้ำหญิงว่าง 11 ที่นะแสดงว่าเขามีเซ็นเซอร์จับประตูอยู่ถ้าประตูปิดแสดงว่าไม่ว่าง นะ
มีกล้องอยู่ตรงส้วมก็ได้
ไม่ได้สิมันจะผิดกฎเอานะ
แล้วกี่โมงละ
เรา
กี่
ตอน
อยู่
ยามละ
นี่
ผิดแผน
สามทุ่ม 26
ผิดแผนยังไง
เครื่องเราดีเลย์เกือบชั่วโมงเราต้องมาถึงนี่ประมาณทุ่ม 45
ซึ่งตอนนี้
สามทุ่มครึ่ง
แผนแรกคือเราจะขึ้นรถไปมาเก๊าจากในสนามบินเลยซึ่งปกติเราเข้าช่อง transfer E2 เนี่ยเราสามารถต่อรถในสนามบินไปที่มาเก๊าได้เลย แต่นี่คือรถรอบสุดท้ายคือรอบ สองทุ่มครึ่ง ไปแล้ว
แล้วเราจะถึงประมาณกี่โมง
เมื่อกี้คุยกันไว้แล้วแผน2คือไปหาปลาหมึกกินก่อนนี่แหละแผน2
ยังไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
บัตร octopus ครับบัตรปลาหมึกครับเอาไว้
ยังไงปลาหมึกไงที่เราจะมาซื้อเมื่อกี้
ซื้อปลาหมึก ก็ซื้อได้ที่ รถไฟช่อง บัตรนี้ราคา200เหรียญใช้งานได้150เหรียญอีก50เหรียญเป็นค่าเช่าบัตรสามารถคืนได้
เรามีแผนจะไปทำงานที่ฮ่องกงกันต่อครับ เลยต้องซื้อบัตรออคโตพุสไว้
เดี๋ยวเราจะไป
สะพานฮ่องกงมาเก๊าจูไห่
สะพานฮ่องกงมาเดี๋ยวนั่งรถเมล์สาย B4 ไปทางด้านนู้นเลย
ไป Let's go
โกโก้มาเก๊าโกโก้มาเก๊านี่เราอยู่บนสะพานที่ยาวที่สุดในโลกา
คือรถเมล์ต้องคาดเข็มขัดด้วย
แล้ววันนี้ก็โมงแล้วบ่าย 2 โมงแล้ว เดี๋ยวให้ดูวิว เย็นเจี๊ยบเลยเหรอ
เปิด 21ไม่เย็นได้ไง เปิด21
ขอแบบนี้ทุกวัน
เดี๋ยว
เอาไหน
อย่า
ตอนนี้เรามาถึงที่ไทยป่า
เทป่า
ย่านไทยป่าส่วนใหญ่จะโด่งดังเรื่องสตรีทฟู้ด
ที่เนี่ยเขาดังเรื่อง street art กับ street food ยังไงถ้ามองไปไกลๆเห็นไหม
ไหน
ตามตึกอ่ะเขาจะมี street art เห็นไหมที่เขาจะวาดแทบจะหลายๆตึกอ่ะในนั้นอ่ะ
อ่า จะมีความผสมยุโรปหน่อยๆ
ใช่เพราะว่ามาเก๊าเคยตกเป็นของโปรตุเกสมาแน่มีความรู้มีความรู้
ตอนช่วงล่าอาณานิคมเพื่อล่าสัตว์เพื่อล่าคนนะ
ย่า ย่าย่า เอาจริงๆนะการมามาเก๊านะไม่ได้เหมือนว่าเรามามาเก๊าเลยเพราะว่าตึกบ้านหรือสไตล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันจะออกไปโทนยุโรปซะส่วนใหญ่นะ
ใช่ และเดี๋ยวที่เด็ดวันนี้ของเราคือลอนดอนเนอร์เราจะไปกันอีกทีช่วงเย็น
ใช่ ใช่เพราะว่าแสงสีสวยที่สุดจะเป็นตอนเย็นนะครับ
ใช่
มันจะมีลอนดอนมีปารีส
อืม
แล้วก็มีเวนิส มี3 ที่
มีเวนิสด้วย
เนี่ยคือย่านของไทยป่ามาร์เก็ต
ไทยป่ามาร์เก็ต ไทยป่ามาร์เก็ตวันนี้เราได้ budget มาคนละ100
<laughs>
100 บาทย่านไถป่าเราจะทำอะไรดีเราจะกินอะไรกันบ้าง ไปดูครับเป็นไง จังหวะ transition
แต่จริงๆเขาบอกมาที่นี่ต้องกินทาร์ตไข่นะ
มับเขาให้ ซึม รอสวาเบเกอรี่หรือทรัสใครบ้านเรา เฮ้ยดูเหมือนชิ้นจะหนามั้ง ขอดูด้านข้างหน่อยนะ
3 นิ้วอ่ะ
3 นิ้วอ่ะลองเลย อร่อย
ร้อน
อ๋อ ชิ้นละ11 เหรียญ
33
44.5 บาท บ้านเรา
แอปเปิลไหนขอดูตอนกัดเสร็จแล้ว
หนามากเนาะ
อ่ะ
ให้ขนมปังอะไรที่มันฟูๆเงี้ย
ขนมปังฟูๆเหรอ อ่ะ
ครัวซอง
เออโคซองใช่มันโคซอง
แป้งเดียวครัวซอง
คัสตาร์ด feel นั้นเลย
เฮ้ย
ร้านนี้คนมุงเยอะอยู่นะมีอะไรขึ้นชื่อบ้างขอดูสิ
หมูแผ่นเนี่ยเป็นของขึ้นชื่อเป็นของฝากของตลาดไทป่าเลยกินได้นะฮะแต่ว่าห้ามซื้อกลับประเทศ
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ผลิตภัณฑ์จากหมูห้ามเอาเข้าประเทศ
อ๋อเออ
I see
อ่ะลอง
นึกภาพนะหมูสวรรค์บ้านเราอะ
หมูสวรรค์บ้านเราเลย
ไอ้ที่มันเป็นหมูแผ่น
เป็นสวรรค์เลยไหม
แห้งๆอ่ะใช่
texture เป็นไงกรอบกว่าปะ
อร่อย อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยราคาเหมือนจะดี
เดี๋ยวไอ้นี่มัน
อส่วน
<laughs> เออ
ปอเปี๊ยะเต้าหู้เหม็นกระเพาะปลาพี่เป้ลองมา
ลองล่ะ อ้าวลองก็ไปดีครับไปพี่เป้ลุย
ลองก็ลุย ลองก็ลุยครับ ขอดูเหมียจงหน่อยจับ สดเลย ชิมก่อน อุ้ย ร้อน เหมือนละ
กระเพาะปลาบ้านเราเป๊ะๆเลย
เป๊ะๆเลยนะ35 เหรียญฮ่องกง
5 3 4 12 120 130 140 บาท
ดอลลาร์ เมียจงเท่าไหร่นะตอนนั้นจำได้ป่ะ
60เป็นมั้ง
เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิป
มีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับผมก็คือน้ำซุปอ่ะจะคล้ายๆในส่วนของกระเพาะปลาบ้านเราเนาะใช่
อันเนี้ยข้นกว่า
อันนี้ข้นกว่า
หนืดเลย รสชาติดี
มีเส้นมีอะไรไหม
มีวุ้นเส้นเล็กๆน้อยแต่น้อยมาก
อ๋อมีเห็ดด้วยป่ะ
มีเห็ดมีไก่ไก่ฉีก
พี่ชอบกินเค็มอยู่แล้วเหรอ
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบปรุง ชอบรส original
Original and traditional
original พ่อ
<laughs> เพลงโคตรเข้าอ่ะ
พนักงานทำหน้างงอยากถ่ายหน้าพนักงานมากเลย
เมื่อกี้เหรอ
ทำหน้าเหย่
กำลังจะพาไปกินน้ำกระแสใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่ น้ำนี่ น้ำนี่ น้ำนี่
อ๋อ
Ice Milk Tea ที่เขาบอกว่าเป็น
ไอซ์มิล
No one เห็นไหม
อันดับหนึ่ง
แล้วมันมี Ice Coffee ด้วย
ไป คนละปีนักสัตว์แค่นั้น
นะมางู
จะมาจะงูเราก็เสียเงินอยู่ดี
Yeah
ไปครับ มับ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  อากาศร้อนๆแบบนี้ได้สักหนึ่งขวดรู้สึกยังไงบ้าง
ถ้าใครชอบทาชาไทยแบบหวานน้อยมากๆอ่ะอันนี้ตอบโจทย์เลยหวานน้อยมาก
มันคือชาไทยอ่ะ
ใช่มันคือชาไทยครับมันคือไอซ์มิลค์ทีหวานน้อยมาก
ชาไทยหวาน
หวานน้อยแบบมากๆนะใครชอบหวานไม่แนะนำ
กลิ่นชาแรงแล้วใส่นม
อืม ชาแบบชาชัดๆเลย
อยากได้อะไรนะ
ชามะนาว
ชามะนาวชามะนาวมะนาวเก๊กฮวยหล่อฮังกล้วยอร่อยจัง
โอ้ถอนเนี่ย
โอ้โห
หางแถวอยู่นี่หน้าร้านอยู่นู่น นี่ชากระแสปะเนี่ย
อ่า มีซั่วอะไรกว่า
ที่ มีเสื้ออร่อยกว่า
ฮะมีเสื้อมีเสื้อ
อ๋อนี่สวยอะไรสักอย่างนะ
แต่ร้านเนี้ยมันมีความพิเศษตรงที่เขาสามารถที่จะผสมอื่นเช่นพวกชาแดงมะพร้าวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
อ่า
mix กันได้เยอะกว่า
นี่ได้เยอะกว่า
เราลองอะไรไปแล้วบ้างครับพี่โดนอะไรนะหูฉลามหูฉลามไถปลา
อ่ะโอเคอันนี้โอเคใช้ได้อร่อยอร่อย
อันนี้อร่อยไหม น้องเหรอครับโดนอะไรไปบ้าง
ทาร์ตไข่ครับ
ทาร์ตไข่
ทาร์ตไข่อร่อยมากมีกลิ่นน้ำผึ้งนิดๆแล้วก็ไข่เน้นๆเลยแต่ว่าแพงอยู่นะ11ดอลน่ะ
11 ดอล
11 ดอลลาร์ฮ่องกงอ่ะ
แต่ที่นี่วันนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างร้อนเนาะ ประมาณกี่องศานะพี่ตอบเช็ค
ตอนนี้ล่าสุดที่เช็คคือ28นะ
ครีมเคิร์มไม่ได้ทากันเลย
ใช่ ทามาเรียบร้อย
จะบอกว่าที่เนี้ยคนนะไม่ค่อยใส่รองเท้าแตะกันเลยนะ
ดูกะเหรี่ยงสามคนนี่
ดู
ดูกะเหรี่ยงสามคนนี่
แอดด้า
<laughs>
เขาใส่แต่ผ้าใบกันทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่คนมาที่เนี่ยจะมากินเครื่องใน
เออ
ใช่ไหมแล้วก็มากินทาร์ตไข่แล้วก็มาหาซื้อหมูแผ่นที่ผมเห็นที่ขาดไม่ได้เลยคือมีร้านยาเยอะมากร้านขายยาจีน
ใช่ แต่ทริคสำหรับการซื้อกาแฟที่นี่มีอะไรบ้างเราเดินไปหลายร้านเนี่ยกาแฟเรทก็ประมาณหนึ่งเลย40 เหรียญ50 เหรียญ
ใช
แต่คำต่อบสุดท้ายของเราคือ
หมาดหมาดอะปกติอะเนสกาแฟที่เป็นขวดอะจะอยู่ที่ประมาณสัก15เหรียญต่อหนึ่งขวดแต่ซื้อ2ขวด17เหรียญ
อ่า 17 เหรียญได้2ลาเต้
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปที่ต่อไปเราจะไปกินเบอร์เกอร์รีบข้ามถนนก่อน
นะครับเรารีบเดินกันดีกว่า
เราจะไปกินเบอร์เกอร์ชิ้นเท่าไหนนะ
เท่านี้
ของพี่เท่าไหร่นะ
พี่ไม่เชื่อใช่ไหมว่าเท่านี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูตอนไปซื้อแล้วเจอกัน
โอเค ดูคนครับต่อแถวนี่คือร้านดัง คนเยอะมาก
ไม่รู้อ่านถูกไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อ่านว่าไซกิคาเฟ่
อ่านไปเถอะไม่เป็นไรเป็นไง
ร้านนี้ดียังไง ร้านนี้ได้มิชลินไกด์3 ปีซ้อนเลยนู่น
น่าสนใจ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
ได้ชิ้นเท่านิ้ว
เราไปซื้อเนื้อดิแต่ถ้าชิ้นเท่าที่เป้บอกน่าจะเป็นหมู
อือหือ
เนี่ยน่าจะเป็นเนื้อบดกลิ่นเนื้อขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวผมจะลองชีสละให้ชีสน้ำไหลอ่ะมันเป็นไข่ด้วยนะ
ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อนมาก ไข่เป็นออมเล็ต เนี่ย เนื้อที่ว่า มันไม่ใช่เป็นชิ้นใหญ่ๆมันคือเนื้อนี้เลยเป็นเนื้อสับๆมาอย่างเงี้ยแต่ก็อร่อยนะ แต่ร้านนี้ขาดอย่างหนึ่ง กระดาษทิชชู่
ขอกระดาษทิชชู่ กระดาษอะไรนะ กระดาษทิชชู่ ทำไมอ่ะ กระดาษอะไรนะ ทิชชู่
ไปกันต่อครับ เราเดินหาอะไรทานเล่นมื้อเช้ากลางวันเสร็จแล้วที่ไถปา ก็จะพาทุกคนไปลอนดอนเนอร์ตามที่สัญญาไว้ แต่ว่าทางผ่านดันเป็นวินพาเลสดินแดนแห่งกระเช้าไฟฟ้า และที่สำคัญขึ้นฟรีด้วยสิครับ เราสามคนก็ขอลุยขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศบนนั้นเลย อยากไปเห็นมุมมอง bird's eye view บนนั้นว่าสูงและสวยแค่ไหน ในส่วนที่ไม่มีคนต่อแถว เขาก็สงวนสิทธิ์ให้กับผู้พักที่นี่ได้ใช้บริการก่อนนะครับ ส่วนเรานักท่องเที่ยวทั่วไป ถ้าจะใช้ฟรีก็ต้องรอคอยกันนิดนึง
ถ้าลืม
โคไทย
โคไทยแต่ก่อน
อันนี้คือย่านโคไทย
ย่านโคไทยแต่ก่อนโคไทยตรงนี้เป็นอ่าว
เป็นอ่าวหนึ่ง
หลังจากนั้นเขาก็ถม ทั้งอ่าวเลย แล้วก็สร้างเป็นแหล่งคาสิโน
โคตรเท่
โอ้โคตรเท่
คือโอ้โหใครมาที่เนี่ยประทับใจแน่นอน บินมาแค่ประมาณ2 ชั่วโมงนิดๆได้มาเหมือนมาอยู่ที่ลอนดอนเลยหรือเปล่าไม่รู้เพราะยังไม่เคยไปลอนดอนแต่
2 ชั่วโมง
feel like จัด <laughs> ดูดิเรานึกถึงอะไร
จริง
นึกถึงหนังแฟนตาซีแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่คือรถบัส
ไปเย็น
ที่จะไปร้านหม้อใหญ่รั่ว
รถมันชื่ออะไรอวิลาตีอะไรอย่าง
ยินดีต้อนรับสู่รถในอัศวินราตรี ข้างในเนี้ย The Londoner เนาะเป็นเหมือนเป็นห้างเนาะ
ใช่ มันคือห้างเลย มีไหตี้เหลา มีโคอิเตะ
มีโคยเตะ
มี ก็มีร้านอาหารทั่วๆไป แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งพวก
ครบหมดเลยแบรนด์เนม
Hermès ใช่แบรนด์เนมทั้งหมด
โคตรเยอะเยอะมาก จะบอกว่าที่มาเก๊าเนี่ยไม่รู้นะเราไม่ค่อยเห็น homeless เขาจัดการเรื่องพวกนี้น่าจะดีมากเลย
น่าจะแทบไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยยังไม่เห็น
ใช่
หมาสักตัวยังไม่เห็น
หมาก็ไม่เจอนะ
ยังไม่เจอหมา
เจอแต่ความน่ารักอะ ซึ่งไทป์ของน้องท็อปอยู่ที่นี่หมดแล้ว
เอ้ยทำไมคุณพูดแบบนั้น
หรือว่าไม่จริง
ผมยังไม่ได้เถียงคุณเลยนะ
ยามค่ำคืนก็คึกคักเช่นเดียวกันครับ เหมาะสำหรับการท่องราตรีแถมเต็มไปด้วยแสงสีเสียงและความบันเทิง ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จากทั่วทุกมุมโลกเลย คุณสามารถดื่มด่ำความบันเทิงได้ครบครันไม่ว่าจะเป็นคาสิโน ร้านอาหารที่หลากหลาย และแหล่งช้อปปิ้งสุดหรู นับเป็นประสบการณ์สุดพิเศษที่ย่านโคไทในมาเก๊าเลยล่ะครับ
รถขามา Pop Mart in Macau ครับ แต่ละรุ่นน่ะราคามันแตกต่างกันไปอยู่แล้ว ราคาที่ตกใจว่าถูกที่สุดคือเท่าไหร่
ที่เห็นเมื่อกี้มี60เหรียญ
60 เหรียญ
6 4 24 200กว่าบาท300 เกือบ 300ใช่
200-300 กว่าบาท มันเป็นไซส์ที่เขาเล่นกันป่ะพี่ไม่แน่ใจตอบน่าจะรู้เรื่อง Pop Mart
ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะที่ลิซ่าถืออ่ะมันจะเป็นตุ๊กตาแต่ที่นี่ไม่มีตุ๊กตา
เหรอ เออ เป็นทรงไอ้นี่เลยโมเดลใช่ไหม
ใช่เป็นโมเดลล้วนๆแต่โมเดลก็ไม่แพงนะโมเดลราคาประมาณ300กว่าบาท
ถ้าบ้านเราเป็นโมเดลจะประมาณเท่าไหร่รู้ป่ะ
ตัว500-600อ่ะตัวเป็นพันก็มี
500-600 ใครรับฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์
yeah
แต่กว่าคลิปจะลงเอ
แต่กว่าคลิปจะลง
ก็นั่นแหละครับ
กลับบ้านแล้ว
เดี๋ยวพี่กลับมาซื้อให้ใหม่ฮะ
มาดูเอาแล้วกัน ต่อไปโอ้ยนี่ทางเข้าไปทำอะไรเนี่ย
ข้ามไปดูก่อนว่าคืออะไร
ข้ามไปดูหน่อย
ยังเยอะอยู่เหมือนเดิม
ที่เรากินเมื่อตอนกลางวันนี่แหละ หลอสโต
ไม่ใช่ละ
เวเนเซีย ขอดูน้ำหน่อยสิ แล้วไหน เรือสักหนึ่งลำเอาเลยไหม bro
ให้ผมบอกอยากกินนะ
บอกไว้เหรอน่าก็ใช่แหละ
เออตอนมา
โจ๊กปูใช่ไหมซันเหริน什么茶？
普洱茶，
热茶，
普洱茶。
摩尔摩茶。
ผมลองไปหาข้อมูลมาดูแล้วครับ นี่คือชาผูเอ่อร์ เป็นชาจีนที่ช่วยขับสารพิษในลำไส้ และช่วยบำรุงร่างกายสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน สารเพคตินในใบชาผูเอ่อร์จะช่วยบำรุงสุขภาพผิวให้ด้วยครับ
อุ๊บ ว้า
โอ้โหอย่างไว
ว
เนี่ยเลยกันเนี่ย ลองกินกล้าม กล้าม ดีดี
อร่อยนะ
อร่อยแต่ร้อนมาก โอ้โหกลิ่นปูชัดมาก
อะไรอ่ะพี่ เฮ้ย
บะหมี่
โจ๊กเฟี้ยวอ่ะ ผ่านครับ เดี๋ยวลองปูแล้วเนื้อปูเป็นไง มีกลิ่นคาวไหม คิดว่าไม่น่ามี เพราะลงมาในโจ๊กแล้วยังไม่มีกลิ่นคาวเลยนะ โอ้ยลูกชิ้นปลาแรนดอม ปลาอะไรนะ ปลาแดช
ปลาแดช
ลูกชิ้นปลาแดช
ใหญ่มาก จิ๊กโถนะ เอานี่ออกไป
เซ็งฉวงไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แต่เป็นอาหารสไตล์กวางตุ้ง พี่ลองแล้วเป็นไงบ้าง
โจ๊กปูก่อนนะ
โจ๊กปูเป็นเมนู recommend ที่ร้านนี้
โจ๊กปูอร่อยละเอียดเนื้อเนียน
เนื้อเนียนกริบ
กลิ่นปูชัดไข่ปูแน่น
อ่ะเมนูถัดไปมา
ลูกชิ้นใช่ไหมเป็นลูกชิ้นปลาแดก
ลูกชิ้น
ปลาแดก
น่าจะปลาแดชนะไม่รู้เหมือนกัน
รู้แค่ว่าอร่อยมาก
อร่อยนะ
เด้งเด้งอร่อย
บะหมี่
คล้ายบะหมี่ราดหน้า
อันนั้นก็โหประทับใจจริง คือเส้นบะหมี่เขานุ่ม
เส้นไม่ได้เส้นอะไรรู้อ่ะ
ไม่รู้
แต่รสสัมผัสเหมือนเส้นทาโร่เวลาใส่ราดหน้า มันจะนิ่มแล้วมันจะ
บอกว่า
ไข่อะ
เหมือนเส้นไข่เนาะมีทั้งเห็ดหอมหือเป่าฮ้อย
หอยเป่าฮื้อ
แห่
ร้านนี้ตอนกลางวันคนจะต่อแถวเยอะมาก ลองนึกถึงตอนกลางวันดู ปึ๊บโกโก้11ขึ้นได้ โอ้โหกระชันชิด
บัตรอยู่ไหนวะ
วันนี้วันเสาร์ตลาดวันเสาร์เซอร์ไพรส์สตรีทฟู้ดครับ ทางกลับโรงแรมใช่ไหม เฮ้ยรู้แล้วพรุ่งนี้กินข้าวที่ไหน
แล้วอุปถัมภ์พี่ด้วย
ทางกลับโรงแรม ยังหิวอยู่เหรอ อยากกินอีกเหรอ East Asia Hotel เดี๋ยวลงมากินแล้วกัน ไกลเหลือเกิน พัดไข่ โรงแรมมาอยู่แค่เนี้ย请问房间不是有人吗？啊，行这，我应该都坏掉啊。
我有求有。
เราเลยรูดประตู
ใครเสียงว่าไอ้นี่